เมียหลวงขอถามมีใครแย่งสามีคนอื่นแล้วชีวิตแฮปปี้บ้าง หลังผัวมีเมียน้อย แต่ตัวเองกลับกลายเป็นคนผิดในสังคม วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูกระทู้เก่าเมื่อเกือบห้าปีที่แล้วกันค่ะ ที่ถูกนำมาแชร์ใหม่สนั่นโซเชียลกันอีกครั้ง เมื่อล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก กระทู้เด็ดพันทิปได้แชร์กระทู้ที่มีชื่อว่ามีใครที่แย่งสามีคนอื่นแล้วชีวิตแฮปปี้ยันปัจจุบันบ้างไหมคะ ซึ่งสมาชิกเว็บไซต์พันทิปรายนี้ เธอบอกว่าเธอเลิกกับสามีเพราะอีกฝ่ายมีเมียน้อย ตอนแรกที่จับได้ฝ่ายเมียน้อยบอกว่าโดนหลอกแต่เลิกกับฝ่ายชายแล้ว กระทั่งเธอมารู้ภายหลังว่าสามีและเมียน้อยร่วมหัวกันหลอกว่าเลิกกันแล้ว แต่ที่จริงยังคบกันต่อเจ้าของกระทู้เล่าต่ออีกว่าพอจับได้ฝ่ายเมียน้อยก็เริ่มไม่ยอม เพื่อนเมียน้อยก็เชียร์ให้มีเรื่องกับตน ตนพยายามคุยกับสามี แต่สามีก็ไม่ยอมสารภาพ ซึ่งตนมาคิดทบทวนก็พบว่าตนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเรื่องลูกคนเดียว แถมยังเลี้ยงแม่ผัว แล้วก็ต้องแบ่งเงินให้สามีใช้ ตัวสามีไม่มีความสามารถที่จะรับผิดชอบครอบครัวได้เลย ต้องมาเบียดเบียนเอาเงินลูกเมียไปเที่ยวกับเมียน้อย จึงตัดสินใจออกมาและขอหย่าแรกๆสามีของเธอก็มาง้อมีขู่ว่าจะฆ่าตัวตายด้วย แต่ก็ยังคงติดต่อกับเมียน้อย แถมยังต่อว่าตนในเฟซบุ๊กหาว่าตนเห็นแก่ตัวที่ทิ้งสามีไปเพราะเขาจน ซึ่งนั่นไม่เป็นความจริงเลย นอกจากจะต้องเป็น single mom แล้ว ยังต้องเจ็บปวดกับความรักแล้ว เธอยังต้องกลายเป็นฝ่ายผิดในสังคมอีกด้วย จึงอยากรู้ว่าเวรกรรมมันมีจริงไหม ทำครอบครัวคนอื่นแตกแยก ได้สามีคนอื่นมาเป็นสามีของตนเอง ปัจจุบันยังแฮปปี้กับคนที่แย่งเขามา ไม่เคยมีเรื่องเสียใจเลย คบมาเกินสามปี มีไหม ซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่างระบุว่าในกรณีแบบนี้ บอกเลยว่าเวรกรรมไม่มีจริง แต่ถึงแม้เมียน้อยจะไม่ได้รับกรรม แต่เมียหลวงก็มีความสุขได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากโดนแย่งสามีได้ ขณะที่บางความคิดเห็นมองว่าไม่ได้เกี่ยวว่าใครแย่งใคร แล้วเวรกรรมจะมาตาม แต่อยู่ที่ว่าเขาเกิดมาคู่กันไหม ถึงไปกันรอด ถ้ารอดก็แสดงว่าใช่ มาก่อนไม่ใช่ว่าถูก มาทีหลังไม่ใช่ผิดเสมอไป ถ้าคนที่มาก่อนดีมากพอให้คนที่รักอยู่ด้วยกัน รักษากันไว้จนตลอดรอดฝั่ง คนไทยเป็นเอามากกับเรื่องแย่งผัวแย่งเมียกัน ใครมาทีหลังก็ตราหน้าว่าผิดว่าเร็วไปหมด แต่ไม่เคยด่าว่าตัวเองก่อนเลยว่าบกพร่องอะไร ไม่ด่าว่าคนของเราก่อนที่เขาก็ทอดสะพานไปให้อีกคนเหมือนกัน ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้ว ถ้าเสียเขาไปแล้วสิ่งที่เราทำได้ คือดูเขาอยู่ห่างๆ ถ้าเป็นนางเอกก็คอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่ห่างๆ ร้ายหน่อยก็ตั้งตารอวันที่ความรักมันชิบหาย แต่เชื่อเถอะว่าทั้งสองอย่างเราไม่มีความสุขหรอก ความสุขอยู่ที่ตัวเราเอง รักตัวเองให้มากๆ ด้านความคิดเห็นหนึ่งก็ระบุนะคะว่า คงไม่มีใครออกมาพูดว่าชีวิตไม่แฮปปี้ อาจจะมีความเจ็บช้ำหรือไม่เป็นสุข แต่คงไม่เอามาเป่าประกาศบอกโซเชียลก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ